รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
1, 2, 3, 4.
สวัสดีครับรายการคิดดีนะครับวันนี้พาคุณผู้ชมนั้นมารับชมเรื่องราวของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกันที่สถาบัน Robot Station ครับซึ่งสถาบันแห่งนี้นะครับก็มุ่งเน้นให้เด็กเนี่ยได้เกิดการเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับในการคิดแล้วก็พัฒนาหุ่นยนต์ครับแล้วก็ส่งเสริมให้เด็กเนี่ยได้เกิดจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์นะครับและก็ส่งเสริมให้เด็กเนี่ยมีกระบวนการความคิดที่เป็นระบบมากยิ่งขึ้นนะครับเรื่องราวในการวันนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามรับชมได้พร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็นั่งอยู่กับคุณทอมนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทคิดไปจำกัดครับสวัสดีครับคุณทอมครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณทอมครับคำนิยามของ Robot Station นี่คืออะไรครับ
ก็ จริงๆอะครับผมก็เป็นวิศวกรนะฮะแล้วก็ทางสาขาขอนแก่นเนี่ยก็คือบริหารโดยวิศวกรนะครับ
อืมครับผม
ด้านเครื่องกลและวิศวกรไฟฟ้านะครับก็
ครับ
จริงๆความตั้งใจหลักเนี่ย Robot Station เนี่ยเราเปิดมา7ปีแล้วนะครับสาขานี้เป็นสาขาที่14 นะครับเรามีทั่วประเทศมีตั้งแต่เชียงใหม่ไปกระทั่งถึงจังหวัดยะลา
อืม ครับ อืมครับผม
นะครับวัตถุประสงค์จริงๆเนี่ยเราอยากให้เด็ก ของไทยเราเด็กเล็กๆนะครับซึ่งเขากำลังหาแรงบันดาลใจ
ครับ ครับผม
ในการที่จะประกอบอาชีพในการที่จะเป็นอาชีพต่างๆในอนาคตเราคิดว่า Robot Station เนี่ยเราเข้ามาในสังคมไทยเนี่ยนะเพื่อที่จะให้เด็กได้ค้นหาตัวเองนะครับในสายของเทคโนโลยีและโดยเฉพาะเทคโนโลยีที่เป็นเทคโนโลยีของคนรุ่นใหม่
ครับ อืม ครับ อ่า
เทคโนโลยีของยุคใหม่นะครับก็คือเทคโนโลยีด้านของ
ครับผม
coding และ robotics นะครับซึ่งเราคิดว่าถ้าเด็กเนี่ยได้เข้ามามีประสบการณ์ตั้งแต่วัยเด็กในเรื่องของ
อืม ครับ ครับ
บทเรียนต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งเป็นบทเรียนที่ไม่ยากนะครับเด็กทุกคนเนี่ย
ครับ ครับผม
เรียนได้หมดนะครับมั่นใจว่าเด็กทุกคนเรียนได้หมดเขาก็จะมีแรงบันดาลใจหรือแรงขับเคลื่อนภายใน
ครับ ครับ
ที่ทำให้เขามีความทะเยอทะยานอยากที่ประกอบอาชีพในสายนี้นะครับซึ่งต่อไปในอนาคตเนี่ยประเทศของเราเนี่ยต้องการบุคลากรด้านนี้เยอะมาก
อืม อืมครับ
นะครับเพื่อที่จะแข่งขันกับประเทศอื่นๆในโลกนี้ได้
อืม
ครับ
อันนี้ก็เป็นเหมือนกับจุดเริ่มต้นเนาะ
ใช่ครับ
ของเรา
ครับ
แล้วถ้าพูดถึงปัจจุบันเนี้ยเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเรื่องของปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI เนี่ยเข้ามามีส่วนในชีวิตประจำวันแล้วก็อยู่ใกล้ตัวมากๆการที่น้องๆหรือว่าเด็กๆเนี่ยได้เกิดการเรียนรู้เร็วเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับตัวเขาอย่างไรบ้างครับ
ครับ ก็คือจริงๆถ้าพูดถึงประโยชน์ของการเรียนรู้กับที่นี่นะขอเล่าเกริ่นนิดนึงนะครับจริงๆที่นี่เนี่ยมันก็เริ่มต้นจากการเข้าใจโครงสร้างของหุ่นยนต์
ครับผม อา
เข้าใจโครงสร้างของการเขียนโปรแกรมหรือการเขียน coding เพื่อบังคับหุ่นยนต์นะครับและหลังจากนั้นเราจะเปลี่ยนเทคโนโลยีพวกนี้ครับให้อยู่บน
ครับ
Internet of Things หรือ
ครับ
เรื่องของ IoT นะครับแล้วก็เมื่อเขารู้เรื่อง
อา
IoT แล้วเนี่ยมันก็จะไปสู่เรื่องของ
ครับ
Machine Learning ไปสู่เรื่องของ AI ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้นะครับสามารถ
อืม อา
support บุตรหลานของท่านเนี่ยได้ตั้งแต่อนุบาล
อืม โอ้
3นะถึงม
ครับ อืม
.6 นะครับ คือสามารถฝากลูกหลานฝากอนาคตของลูกหลานไว้กับเราได้นะครับเราเป็นโรงเรียนที่ค่าใช้จ่ายไม่สูงนะครับ
อืม ครับผม
ลูกหลานของคนขอนแก่นทุกคนคนอีสานทุกคน
อืม ครับ
สามารถเรียนได้ครับนะครับแล้วเราก็ยินดีต้อนรับและอยากดูแลลูกหลานของท่านนะครับครับ
อืม ครับ อืม ก็คือเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยก็คือมันอยู่ในชีวิตประจำวันเราอยู่แล้วยิ่งเด็กๆได้เรียนรู้เร็วก็จะยิ่งเป็นประโยชน์ต่อตัวเด็กเอง
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วสถาบันนี้ก็เหมือนกับว่าจะเป็นแหล่งจุดเริ่มต้นแล้วก็ในการฟูมฟักเรื่องของวิทยาศาสตร์แล้วก็เทคโนโลยีให้กับเด็ก
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
พูดถึงเรื่องของระบบการเรียนการสอนของเราบ้างครับการระบบการเรียนสอนการสอนของเราเนี่ยสามารถส่งเสริมในเรื่องของจินตนาการแล้วก็พัฒนาการให้กับเด็กๆได้อย่างไรบ้างครับ
ก็คือพูดอย่างนี้ครับจริงๆการจะสร้างเด็กสักคนเนี่ยนะครับให้เขามีแรงบันดาลใจในการที่จะกลายเป็นคนสร้างเทคโนโลยีในอนาคตหรือเป็นนวัตกรนะครับ
อืม ครับ อืมครับ
มันก็ต้องมีระบบการเรียนแบบ academic
อา
นะครับคำว่า academic ก็คือในช่วงแรกๆของชีวิตนะครับเด็กเนี่ยจะต้องมี
ครับผม
บทเรียนมีตัวอย่างที่ดีให้เขาเดินทางที่ถูกต้องก่อนเขาไม่ได้เรียนลัดนะครับกว่าเขาจะต่อหุ่นยนต์ได้เขาต้องเข้าใจโครงสร้างของหุ่นยนต์ก่อนว่าหุ่นยนต์หนึ่งตัวเนี่ยกว่ามันจะเดินได้เป็นแบบเหมือนสุนัข
ครับ อืม ครับ อืม อา อา
กว่าจะเดินได้เหมือนนกเพนกวินกว่าจะเดินได้เหมือนมนุษย์เนี่ย
ครับ ครับ
linkage หรือว่ากลไกในตัวการส่งกำลังอะไรต่างๆเนี่ยเขาต้องเริ่มต้นไงก่อนซึ่งไอ้นั้นเนี่ยเราก็จะมีบทเรียนในหลักสูตรของเทเลอร์นะครับซึ่งจะให้เข้าใจเด็กเข้าใจโครงสร้างทั้งหมดซึ่งยังไม่มีการเขียนโปรแกรมนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มค่อยๆเพิ่มความยาก
อืม อืมอืม อ๋อ ครับ อืม อืม อา advance ไปเรื่อยๆอืมครับผม
นะครับในหลักสูตรของ Bossy ในหลักสูตรของ V2 และในหลักสูตรของ Boost โดยการใส่มอเตอร์มากขึ้น
อา
หลายหลาย I/O หลายหลายมอเตอร์แล้วก็มีเซ็นเซอร์มากขึ้นนะครับยิ่งมอเตอร์เยอะยิ่งเซ็นเซอร์เยอะ
อืม
หุ่นยนต์นั้นก็จะทำงานได้
อื
สมจริงมากขึ้นแต่นั่นก็หมายถึงว่าโปรแกรมต่างๆก็จะซับซ้อนมากขึ้น
ม อืม ครับ
นะครับเราอยากให้เด็กที่ผ่านระบบตรงนี้ครับมี
อืม
เขาเรียกว่า Technical Thinking Concept นะครับเข้าใจว่าเมื่อเราจะทำ
อืมครับผม
สิ่งประดิษฐ์นะครับที่ดีสิ่งประดิษฐ์
ครับ ครับ
ที่ มีประโยชน์กับมนุษย์โลกเรานะครับต้องเริ่มต้นวิธีคิดยังไงเราจะปูพื้นตั้งแต่เป็นเด็กอนุบาลได้เลยนะครับโดยที่ว่าเราเอาการความสนุกนำเนาะเพราะเด็กเนี่ยเราจะไปซีเรียสกับเขามากก็ไม่ได้
อาครับ อื ม อืมอืม อา <chuckles> ครั บ <laughs> อาครับ
นะครับแต่ต้องทำไงให้ใจเขาเปิดก่อน
อืม
แล้วเขาอยู่แล้วเขามี inner อยากจะเรียนด้วยตัวของเขาเอง
อาครับผม
ซึ่งเราคิดว่าตรงนั้นสำคัญมากครับ
อา ก็คือเด็กๆที่มาเรียนรู้ที่นี่ก็จะได้เรียนรู้ตั้งแต่เรื่องของวิธีคิดเรื่องของโครงสร้างว่าหุ่นยนต์แต่ละตัวเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
มีส่วนประกอบจากอะไรบ้างเลยอืมไปจนถึงขั้น Advance
ใช่ครับแล้วก็ที่ ใช่แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเด็กมาเรียนเนี่ยเราก็อยากให้เด็กวิ่งออกจาก หน้าจอที่บ้าน
อาครับ
เพราะเด็กอยู่บ้านเด็กเล่นคนเดียวเด็กก็อยู่กับมือถือแต่อยู่ที่นี่
อา ครับ
เด็กได้เขียนโปรแกรมบนแท็บเล็ตนะครับ
อืม
ไม่ใช่นั่งเล่นเกมนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยได้พูดคุยกับเพื่อนบ้าง
อืม อืม
ได้ใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนบ้างในพื้นที่ที่ปลอดภัยนะครับในพื้นที่ที่ดีในพื้นที่ที่มีคนดูแลนะครับที่เป็น professional
อา อืม ครับผม อา อืม ครับผม
ครับ
แล้วเด็กๆเนี่ยสามารถเติมแต่งจินตนาการหรือว่าความคิดสร้างสรรค์ลงไปในหุ่นยนต์ได้ยังไงบ้างครับ
ความคิดสร้างสรรค์เดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างนะครับ
ครับผม
เหมือนที่ท่านเห็นตัวนี้นะครับ
ครับ
จริงๆมันคือสิ่งประดิษฐ์ทางเทคโนโลยีที่เลียนแบบ เครื่องเล่นแผ่นเสียง
อืม
นะครับเราเรียกว่า Audience Robotics นะครับเป็นหลักสูตรของเด็กชั้นป
อาครับผม อืม
.2 นะครับที่เรียนกับเราก็คือว่าตรงนี้นะครับมันจะขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์2ชุด
อา
นะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์
ครับ
ที่เป็น ultrasonic sensor เมื่อเด็ก
ครับผม
เอามือไปปิดนะครับ เซ็นเซอร์พวกนี้ก็จะทำงานเมื่อทำงานแล้วมันก็จะสั่งให้มอเตอร์นี่หมุนเหมือนเครื่องเล่นแผ่นเสียงแต่ในทางกลับกันเมื่อกี้ท่านพิธีกรถามนะว่าแล้วมันจะประยุกต์เทคโนโลยีไงเราจะสอนให้เด็กคิดเทียบเคียงว่าถ้าตัวนี้เราอยากวางอย่างเงี้ยมันก็คืออะไรครับมันก็คือเครื่องเล่นแผ่นเสียงแต่ถ้าเราพลิกกลับ
อ๋อ ครับ อืมครับผม ครับ อาครับผม ครับ อาแต่ถ้าเราพลิกอา ครับ
ไอ้นี้อาจจะเป็นหุ่นยนต์ถูพื้นก็ได้
เออ
โดยที่ว่าเราอาจจะ challenge กับเด็กท้าทายกับเด็กว่า
ครับ อา
ถ้าเราปรับให้ ultrasonic sensor มันอยู่ต่ำลง
อืมก็เหมือนกับที่เราเอามือปิดอาครับ
นะครับ ใช่มันก็สามารถจะเดินได้มันก็หมุนได้แล้วมันก็จะสามารถสั่งให้ตัวปัดืฝุ่น
อืม อ ม ครับผม
นะครับเราเปลี่ยนมอเตอร์นี่กลับทิศทางนะครับเนี่ยเด็กก็จะได้เขาเรียกว่าอะไร
อืม
re-engineering
อา
นะครับวิธีคิดนะครับให้เกิดเป็น
ครับ ครับผม
product ตัวใหม่
อาครับ
นะครับเด็กก็จะได้ thinking concept แบบนี้
อาครับ
หรืออีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวนี้ นะครับตัวนี้
โอเค
เข้าใจว่าท่านผู้ชมนะครับคงเคยไปสนามบินแล้วก็เห็นไหมครับที่ตำรวจสนามบินหรือรปภ.ของสนามบินเขาขี่ไปขี่มานะครับที่เป็น 2ล้อนี่ก็คือหุ่นยนต์ต้นแบบนะครับก็คือ
อืม อืมครับ อืม
เหมือนไอหุ่นยนต์ที่ว่าตรวจการในสนามบินนะครับซึ่งมันตรวจการได้ไงมันก็คือสามารถมีเซ็นเซอร์
ครับผม อ่าครับผม
นะครั บมีล้อ3ล้อ
ครับ
นะครับมันก็ไม่ล้มแล้วมันก็สามารถตรวจไปตามเส้นทางที่กำหนดได้
อืมครับ
นะครับเด็กก็เข้าใจเทคโนโลยีพื้นฐานแล้วว่าอ๋อที่เขาเรียก
อืม
Segway ฮะ
อ่าครับ
ถ้า Segway เนี่ย ทำยังไงตัวนี้ก็ทำงานได้เหมือนกัน
อ๋อ
เด็กก็สามารถลงไปในโปรแกรมตัวนี้ได้
ครับ
และที่สำคัญนะครับ brick ทั้งหมดหรือชิ้นส่วนทั้งหมดเนี่ยเป็นชิ้นส่วนที่ไม่อันตรายกับเด็ก นะครับเด็กใส่ปากไม่ได้เพราะว่าเด็กเล็กเนี่ยสิ่งที่กลัวก็คืออะไรกลัวเขาจะเอาใส่ปาก
อืม ครับ อ่า คือหยิบใส่ปากอ่าครับผม
นะครับของพวกนี้มันใช้แรงกดไม่มากนะเพราะเด็กมือไม่แข็งแรงเท่าผู้ใหญ่
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นหุ่นยนต์ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยผ่านการคิดมาหมด
ครับ
นะครับ
อืมครับเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไปประกวดแล้วก็ไปแข่งขันแล้วก็สามารถคว้ารางวัลมาแล้วมากมายใช่ไหมครับ
ครับ ก็มีครับปีนี้เราก็ได้ WRO
ครับผม
ในสนามภาคกลางนะครับเราก็ได้อยู่ที่6นะครับ
อืมครับผม
WRO ก็คือ World Robotic Olympic เราก็ได้ที่6นะครับแล้วก็ที่ภาคเหนือเนี่ยเราก็ได้ที่13แต่ไม่ได้รางวัลนะครับเพราะเขาเอา11ทีมนะครับจากคนแข่งขันทั้งหมดเกือบ
อืม
100ทีม
อืม
นะครับเราก็โอเคแล้วครับรางวัลไม่ใช่เรื่องใหญ่
ครับผม ใช่ครับแต่ว่าเป็นเรื่องของความสำเร็จแล้วก็ความภาคภูมิใจอ่า
นะครับรางวัลไม่ใช่เรื่องใหญ่ ใช่ใช่สิ่งที่เราสำคัญมากที่สุดก็คือที่วันนี้ที่มาคุยกันเนี่ยนะครับเราอยากให้พี่น้องชาวภาคอีสานนะครับได้มองเห็นโรงเรียนของเรา
ครับ
นะครับซึ่งตอนนี้ในภาคอีสานเรามีอยู่แค่2ที่ก็คือมีที่อำเภอกันทรลักษณ์
อืม อ่า
3ที่ฮะมีที่อำเภอเมืองอุดรแล้วก็อำเภอเมืองขอนแก่น
ครับ ครับนอกจากเด็กๆเนี่ยที่มาเรียนจะได้เรียนรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็เสริมสร้างจินตนาการความคิดสร้างสรรค์แล้ว
ครับ
เด็กๆสามารถ พัฒนากระบวนการความคิดให้เป็นระบบอีกด้วยในส่วนนี้สำหรับคุณทอมมองว่าอาจจะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการเรียนต่อสำหรับเด็กๆยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ คืออย่างนี้ครับนี่เราคุยถึงลูกศิษย์เก่าเรานะเราเปิดมาแล้ว7ปีนะครับสาขาแรกเนี่ยเราอยู่ที่จังหวัดปัตตานีนะแล้วก็เราก็ขยายเราเพิ่งขายแฟรนไชส์เนี่ยได้3ปีแล้วก็เราก็ขายได้อีก13สาขา
ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วก็เราก็มีความร่วมมือกับมหาลัย ใหญ่ๆหลายมหาลัยเช่นมหาลัยสงขลานครินทร์
ครับผม ครับผม
มหาลัยขอนแก่นมหาลัยพะเยานะครับซึ่งเราก็มีความร่วมมือกันอยู่แล้วก็เราก็มีการส่งบุคลากรเราไปฝึกอบรมนะครับแล้วก็เราก็ฝึกอบรมให้กับ
ครับ อ่า ครับ อืม
บุคลากรในมหาลัยด้วยนะครับสิ่งที่เราหวังจริงๆนะครับก็คือว่าเราอยากให้การเรียนการสอนของเด็กในประเทศเรานะครับ
ครับ
ได้ เข้าถึงเทคโนโลยีที่ล้ำๆนะครับโดยค่าใช้จ่ายที่ไม่แพง
ครับ อืม ครับ
นะครับซึ่งเราก็พิถีพิถันนะครับบทเรียนทั้งหมดที่ท่านเห็นตรงหน้าผมเนี่ยนะ
อืม
ก็คือเป็นบทเรียนที่ทางวิศวกรรุ่นใหญ่ได้ไปเดินในงานของเล่นโลกแล้วก็เราไปคัดเอาของที่ดีที่สุดโลกมาให้หมดเลยเช่นที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ
ครับ ครับ อืม อืม ครับ ครับ
เหมือนชิ้นนี้นะครับเป็นหลักสูตรของเราคือหลักสูตรบูธนะครับซึ่งเด็กป
อ่า
.5 ป .6 ได้เรียน
ครับ
นะครับในหลักสูตรนี้นะครับตัวนี้ได้รับรางวัลที่1ของโลกเมื่อ6 ปีที่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนตัวนี้นะครับเป็นหลักสูตรบอสซี่ซึ่งเด็กที่เรียนคือป .1 ถึงป .4 นะครับป
อ่า
.1 ถึงป .4 ก็ตัวนี้ได้รับรางวัลที่1ของโลกเมื่อ3ปีที่แล้ว
ครับ
นะครับตัวนี้ก็เช่นกันนะครับก็คือกล่าวโดยสรุปเนี่ยนะครับก็คือ
อืม
หุ่นยนต์หรือว่า สื่อการเรียนการสอนที่เราใช้ในโรงเรียนของเราทั้งหมดเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นสื่อที่เราเชื่อว่าดีที่สุดของโลกในเวลานี้
อืม อืมก็คือคัดสรรมาแล้วอย่างดีอ่า
นะครับเด็กที่ ใช่เด็กญี่ปุ่นเขาก็เล่นอย่างนี้
ครับ
เด็กเกาหลีเขาก็เล่นอย่างนี้
อ่า
เด็กจีนเขาก็เล่นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเป็นโอกาสที่ดีนะครับของพี่น้องที่ดูรายการนี้อยู่นะครับ
ครับผม ครับผม
ที่ได้เผยแพร่ออกไปได้รับไปว่าเด็กไทยควรจะได้เรียนได้เห็นในสิ่งที่เป็นมาตรฐานของโลกเพื่อที่ว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งที่เขาต้องใช้เทคโนโลยีเขาก็จะได้มีความมั่นใจว่าเขาก็ผ่านสิ่งที่ดีที่สุดของโลกมานะครับนี่ฝากครับ
ครับ อืม ครับ อ่าครับ อ่า ครับผมและสุดท้ายนี้ครับคุณทอมมีอะไรที่อยากที่จะฝากเพิ่มเติมถึงน้องๆหรือว่าพ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าท่านผู้ชมไหมครับ
ครับผมฝากพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับการบริหารเวลาให้บุตรหลานเนี่ยเจอสิ่งที่ดีๆในชีวิตสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจนะครับเพราะเวลาของเด็กสำคัญนะครับ
อืมครับผม
เขาก็จะโตไปเรื่อยแต่ในระหว่างที่เขาโตไปเนี่ยเขาเตรียมตัวอะไรไว้บ้าง
อืม อืมครับผม
นะครับเด็กยุคนี้เขาอยู่บนมือถือ
ครับ
เขาอยู่บนเกมเขาอยู่บนอะไรเยอะแยะไปหมดแต่นั่นนะฮะการเป็นเกมก็คือเป็นผู้เล่น
อ่า ครับผม ครับ
แต่ไม่ใช่ผู้ใช้ไม่ใช่ผู้สร้างนะครับ Robot Station กำลังจะทำบุตรหลานให้ท่านเป็นผู้สร้างเทคโนโลยี
ครับ อืม อ่าครับ
ผมฝากนะครับพ่อแม่พี่น้องให้ความสำคัญกับเวลาของบุตรหลานผ่านการเอาเด็กมาเรียนอยู่ใน Robot Station ก็ได้ซึ่งเราคิดว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ประหยัดที่สุดแล้วและวางใจได้
ครับ ครับผม
นะครับเพราะเราอยากจะทำให้คนไทย สู้เขาได้ในเวทีโลกครับขอบคุณมากครับ
ครับผมในวันนี้นะครับผมแล้วก็ทางทีมงานรายการคิดดีต้องขอขอบคุณคุณทอมมากนะครับที่มา
ครับ
เล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟังครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวในช่วงหน้านะครับเราจะไปรับชมนะครับเรื่องราวการเรียนการสอนของสถาบันแห่งนี้กันครับ
จริงๆสำหรับRobot Station ขอนแก่นนะครับเราก็ follow นะครับหลักสูตรตามทาง Robot Station ที่เป็นบริษัทแม่นะครับซึ่งหลักสูตรของทาง Robot Station เนี่ยเขาได้ออกแบบมาอย่างดีแล้วนะครับก็คือก็จะประกอบไปด้วยหลักสูตรที่เป็น Taylor นะครับ Bossy แล้วก็ WeDo แล้วก็ Boost ครับซึ่งทุกหลักสูตรเนี่ยก็จะแบ่งเลเวลออกเป็น Basic Intermediate แล้วก็ Advanced นะครับทุกหลักสูตรซึ่ง ตัวหลักสูตรเองเนี่ยก็เป็นหลักสูตรที่เป็น STEM ครับแล้วก็ได้รับการรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการด้วย ก็คือนั่นหมายความว่าหลักสูตรเราเนี่ยก็คือได้รับการรับรองแล้วก็ถูกออกแบบมาอย่างดีจากบริษัทแม่ ดังนั้นทางสาขาขอนแก่นเราก็เลย follow ทุกหลักสูตรเหมือนกับของบริษัทแม่ที่เป็น Robot Station เลย จริงๆ เด็กๆเรียนได้ตั้งแต่อายุ 3 ขวบนะครับแล้วก็แต่ว่าเราจะแบ่งเลเวลของแต่ละหลักสูตรก็จะมีแบ่งเป็นเลเวลของเด็กอยู่ อย่างเช่นหลักสูตร Taylor เราก็จะให้เด็กตั้งแต่ 3 ขวบ ไปจนถึง ประมาณอนุบาล3นะครับก็คือประมาณสัก 5 ขวบ ไม่เกิน 5 ขวบ ซึ่งในตัวหลักสูตร Taylor เองเนี่ยนะครับหลักๆ ก็คือจะโฟกัสไปที่การให้เด็กพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่นะครับแล้วก็ฝึกให้เด็กแยกแยะฝึก logic ทางด้านของการ classify นะครับ brick ของไอตัวเลโก้แล้วก็ เราก็จะไม่มีการใช้หน้าจอเพื่อป้องกันให้เพื่อไม่ให้เด็ก ป้องกันแสงสีฟ้าอะไรที่จะรบกวนประสาทของเด็กดังนั้นเด็กก็จะได้ฝึกสมาธิในการที่จะโฟกัสกับการต่อ แล้วก็อย่างเดียว ในเลเวลที่เป็น Basic กับ Intermediate นะครับของ LEGO ก็จะยังไม่มีการ programming robot ก็จะเน้นไปที่ให้เด็กเหมือนฝึกจินตนาการฝึกสมาธิไปก่อน แต่พอเป็นเลเวล Advanced ปุ๊บเราก็จะให้เด็กฝึก programming แต่ก็จะเป็นการโปรแกรมบนกระดาษ เราจะมี robot เราเรียกว่า robot ขนาดตัวเล็กนะครับที่สามารถจะ programming บนกระดาษได้ ก็คือตัว robot เองเขาก็จะทำตามคำสั่ง ก็จะคล้ายๆกับที่เรา programming บนแอปพลิเคชันเลยเพียงแต่ว่า คำสั่งจะเราสามารถจะวางไว้บนกระดาษได้อย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็จะทำให้เด็กเนี่ยเขาตื่นเต้นแล้วก็เริ่มมีความสนใจ แล้วก็เขาก็จะไม่ต้องเหมือนกับใช้หน้าจอ ก็จะได้อยู่ห่างจากหน้าจอด้วยครับอันนี้สำหรับเป็น หลักสูตร Taylor นะครับสำหรับหลักสูตรต่อมาก็คือหลักสูตร Bossy WeDo แล้วก็ Boost เนี่ยก็จะเป็นหลักสูตรที่เด็กจะต้องทั้งประกอบ robot เอง แล้วก็ทั้ง programming เพื่อจะเขียนโปรแกรมคำสั่ง เพื่อจะควบสั่ง robot ให้ทำงานตามที่ต้องการนะเพียงแต่ว่า ตัว Boost ตัว Bossy WeDo แล้วก็ Boost เนี่ยที่มันจะต่างกันก็คือว่าหนึ่งเลยคือความละเอียดความซับซ้อนของตัวหุ่นยนต์ เช่นอย่างตัว Bossy เนี่ยตัว brick เขาก็จะมีขนาดใหญ่นะครับก็เด็กก็จะประกอบได้ง่าย ตัวโปรแกรมแล้วก็ส่วนตัว WeDo เนี่ยรายละเอียดก็จะซับซ้อนขึ้น อย่างตัว Bossy เนี่ยระบบการเคลื่อนที่ ชุดการเคลื่อนที่กลไกการเคลื่อนที่คือในระบบ automation เนี่ยมันจะมี อุปกรณ์ 3 ส่วนหลักๆเท่านั้นเองก็คือตัว controller actuator แล้วก็เซนเซอร์ที่ทำงานประกอบกัน ในตัว Bossy ก็จะมีการประกอบกันมาให้ ก็จะทำให้เหมือนกับเด็กทำงานได้ง่ายหน่อย เข้าใจได้ง่ายขึ้น แต่พอเป็นตัว WeDo ตัว Boost เนี่ยก็จะเริ่ม advance ขึ้นมาอีก ก็คือ 1 เลยคือรายละเอียดของตัวหุ่นเนี่ยก็จะมีความละเอียดมากขึ้น เด็กจะต้องรู้จักการต่อชุดกลไก ชุดส่งกำลัง ชุดเกียร์ สายพานอะไรเองประกอบเอง แล้วก็ต้องเขียนโปรแกรมสั่งการทำงานของมอเตอร์เซนเซอร์ด้วยตัวเอง แต่ว่าในตัว Bossy เองก็จะมีเหมือนกับมีฟังก์ชันมาตรฐาน ฟังก์ชันสำเร็จรูปที่ใช้ในการสั่งการพวก actuator กับเซนเซอร์ ให้นะก็จะทำให้เด็กเหมือนกับเขียนโปรแกรมได้ง่ายกว่านั้นมันก็จะมีเลเวลความยากที่หลักสูตรได้ถูกออกแบบมาแล้วเป็นอย่างดีว่ามันจะเหมาะกับเด็ก ในแต่ละระดับชั้นในแต่ละวัยนะซึ่งเด็กจริงๆก็เรียนได้ทุกแทบจะทุกเพศแล้วก็ทุกวัย <laughs> ในวัยของวัยเด็กครับณปัจจุบันสาขาขอนแก่นเราเพิ่งเปิดมาได้ประมาณ2 เดือนเดือนเข้าสู่เดือนที่3นะครับก็เรายังมีโปรโมชั่นอยู่นะครับก็คือตอนนี้นะครับก็คือถ้า ลงทะเบียนเรียน 2 หลักสูตร 2 คอร์สพร้อมกันนะครับ1คอร์สเราจะเรียน 4 ครั้งนะครับถ้าลงหลักสูตร 2 คอร์สพร้อมกันเราลด 5%ถ้าลง 3 คอร์สพร้อมกันเราลดให้ 10%ครับผมก็ยังมีที่ว่างอยู่ครับยังมีที่ว่างอยู่เรามีเพจ Facebook นะครับ Robot Station ขอนแก่นนะครับที่ผู้ปกครองสามารถจะค้นหาได้เลยนะครับแล้วเราก็มี Line Official นะครับเดี๋ยวอาจจะขึ้นให้ครับ ก็ไปชมผลงานเราได้ทางเพจ Facebook ก็ได้ครับจะได้เห็นบรรยากาศการเรียนการสอนว่าในแต่ละวันที่เด็กเข้ามาเรียนเนี่ยนะครับเขาเหมือนกับว่าเขาได้ทำอะไรบ้าง คือหลักๆก็คือหนึ่งเลยคือเขาจะต้องใช้ในการประกอบ robot ให้เป็นแอปพลิเคชันต่างๆ ซึ่งไม่ใช่คือคำว่า robot อาจจะ ผู้ปกครองอาจจะเข้าใจว่ามันต้องเป็นหุ่นยนต์มันต้องเป็นอะไรที่ทำงาน แต่จริงๆคือเรามองว่า สิ่งที่ทำงานเลียนแบบธรรมชาติ เลียนแบบสัตว์เลียนแบบสิ่งของอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น automation ทำงานด้วยตัวเองได้นะครับเราก็สามารถที่จะ apply อุปกรณ์ของเราเนี่ยนะครับแล้วก็นำพาเด็กเนี่ยครับเขาเข้าไปสู่เทคโนโลยีเหล่านั้นได้ เรียนรู้ในเทคโนโลยีเหล่านั้นได้นะเพราะฉะนั้นอย่างตัว robot เองที่เด็ก ๆ ที่เรียนเนี่ยคือเราไม่ได้เรียนแค่หุ่นยนต์ จริงๆ ก็คือเราจะต่อเป็นอย่างเช่น เลียนแบบการทำงานของปู สุนัขนก หรือแม้กระทั่งระบบ automation อย่างเช่นเครื่องเล่นแผ่นซีดีที่คุณทอมได้ อธิบายไปก่อนหน้านี้ ระบบอะไร ประตูเซ็นเซอร์อัตโนมัติอะไรพวกนี้ครับคือเราก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆ ให้เด็กได้เปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วก็เด็กก็จะได้เห็นว่าการทำงานของ automation จริง ๆ ที่ ทำงานโดยใช้ controller actuator แล้วก็เซนเซอร์ประกอบกัน แล้วมาเขียนโปรแกรมสั่งเขาให้ทำงานเนี่ยเขาสามารถจะทำงานผสมผสานกัน แล้วก็แปลงเป็นแอปพลิเคชันได้มากมายหลากหลาย เหมือนกับที่เด็กๆเห็นในชีวิตปัจจุบันนะแม้กระทั่งเรื่องของระบบการจำลองของระบบเบรกอัตโนมัติของรถยนต์ในรถยนต์อะไรเงี้ยซึ่งในส่วนนี้เราก็มีการสอนให้เด็กเหมือนกับได้เข้าใจว่าเทคโนโลยีนี้มันทำงานยังไง มันทำงานโดยใช้เซนเซอร์ มันทำงานโดยใช้ actuator ผสมผสานกันยังไง เขียนโปรแกรมมี logic ยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ เราก็จะ ตรงส่วนนี้ก็คือสามารถจะไปติดตามในเพจ Facebook ได้ครับ เรามีอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับผมเรามีให้ทดลองเรียนฟรี 1 ชั่วโมงในทุกๆเลเวลเลยครับผมให้เด็กมาลองเรียนได้ครับให้น้องๆมาลองเรียนได้ครับผมครับติดต่อนัดเวลาเรียนมาทางเพจหรือทาง Line Official ได้เลยครับผมครับก็อย่างนี้นะครับคือ ตัว Robot and Robotic and Coding เนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยคือบางทีผู้ปกครองอาจจะมองว่ามันเป็นงานทางด้าน Engineering หรือเปล่า ถ้าไม่อยากให้ลูกไปเรียน Engineering เนี่ยเราจะมาเรียนทำไมจำเป็นต้องมาเรียนไหมอะไรเงี้ยผมจะฝากไว้อย่างนี้นะครับว่าไอตัว Robotic and Coding ที่เราทำอยู่เนี่ยจริงๆอ่ะ หลักสูตรเราเนี่ยมันได้รับการรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการว่าเป็นหลักสูตร STEM คำว่า STEM ก็คือหมายว่าเขามีการ integrate นะครับมีวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ Engineering แล้วก็เทคโนโลยีเข้าไปผสมกัน เพื่ออะไรจริงๆก็คือเพื่อพัฒนาทักษะที่จำเป็นต่อการเรียนรู้ให้เด็กเฉยๆดังนั้น ทักษะที่จำเป็นต่อการเรียนรู้ให้เด็กจริงๆหลักๆมีอยู่แค่ 2 อย่างใหญ่ๆถ้าให้ผมสรุปนะครับก็คือในเรื่องของจินตนาการแล้วก็สมาธินั้นตัว Robotic and Coding เราฝึกให้เด็กมีจินตนาการ ทั้งในเชิงของความสร้างสรรค์ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ในเชิงของ logic เพราะเด็กจะต้องเอา เหมือนกับความคิดเนี่ย logic เนี่ยมาเรียบร้อยเรียงเป็นโปรแกรมเพื่อสั่งการให้หุ่นยนต์ทำงาน แล้วก็ในเชิงของการฝึกสมาธิก็คือเด็กจะต้องประกอบหุ่นยนต์นะเขาจะต้องโฟกัสกับมันอยู่อย่างน้อย 30 นาทีหรือถึง 1 ชั่วโมงในแต่ละคาบดังนั้นมันก็เป็นการฝึกทักษะที่จำเป็นให้กับเด็กๆ แล้วก็เด็กๆก็ได้เล่นสนุกด้วย แถมยังให้เด็กเนี่ยใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ห่างจากหน้าจอ ซึ่งผมก็คิดว่า เป็นประโยชน์มากกว่าที่จะให้เด็กไปใช้เวลาว่างในการเล่นเกม หรือว่าดูทีวีครับก็คือถ้าคิดว่า ลูกหลานของท่านนะครับมีอาการติดเกม หรือว่าติด การดูทีวีและอยากจะเหมือนกับพัฒนาทักษะผ่านการเล่นสนุกด้วย <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เชิญชวนครับก็เชิญได้ที่ Robot Station ขอนแก่นครับ
นี่นะครับก็คือเรื่องราวของการเรียนรู้ด้านเทคโนโลยีนะครับผ่านกระบวนการทางความคิดที่เป็นระบบของเด็กๆนะครับและนอกจากนี้นะครับสถาบันแห่งนี้นะครับก็ยังสอนให้เด็กเนี่ยได้เกิดจินตนาการและก็ความคิดสร้างสรรค์นะครับทำให้เด็กๆนั้นสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ด้วยตนเองครับในวันนี้ผมแล้วก็ทางทีมงานรายการคิดดีต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
One, two, three, four.